จะมีใครปฏิเสธบ้างคะ ว่าเห็นสัตว์ตัวนี้แล้วจะขอเขี่ยไปให้ห่างๆ ส่วนเรื่องที่จะขอให้หยิบจับขึ้นมาดู ยิ่งไม่ต้องเอ่ยกันให้ได้ยินเลย มันคือตัวพันขา หรือที่เราเรียกกันว่า กิ้งกือ
มันสกปรก
น่าขยะแขยง
ไม่ชอบนะฮะ ผมว่าดีนะครับ
ก็กลัวๆเหมือนกันอะ
ดูแล้วมันไม่มีค่า
เห็นแล้วก็ขนลุก
ขยะแขยง
แหวะ
ใครจะช่วยทำให้มันหมดหมดไปได้จากโลกเนี้ยคือไม่ชอบจริงๆค่ะ
ใช่แล้วค่ะ หลายคนรู้สึกขยะแขยงหรือรังเกียจมัน แต่สิ่งมีชีวิตชนิดนี้มีอะไรน่าสนใจหลายอย่าง เช่นกิ้งกือเป็นสัตว์ที่มีขามากที่สุดในบรรดาสัตว์บก ไม่มีกระดูกสันหลัง และจากการสำรวจในประเทศไทย พบกิ้งกืออยู่มากกว่า หนึ่งร้อย ชนิด กิ้งกือดูจะเป็นสัตว์อาภัพ เป็นสิ่งมีชีวิตที่คนไทยส่วนใหญ่ไม่สนใจ และไม่ต้องการให้เข้ามาอยู่ใกล้ตัว แต่สิ่งมีชีวิตหน้าตาแปลกประหลาดชนิดนี้ล่ะค่ะ ที่สร้างชื่อเสียงให้ประเทศไทยเป็นที่รู้จักของชาวโลก ด้วยการติดอันดับสามของสุดยอดการค้นพบสิ่งมีชีวิตชนิดใหม่ของโลก ดร.สมศักดิ์อธิบายให้เราฟังว่า สัตว์พวกนี้มีประโยชน์มาก ช่วยทำให้ดินอุดมสมบูรณ์ไปด้วยแร่ธาตุอาหารต่างๆ ทำให้เกิดปุ๋ยอินทรีย์ในธรรมชาติ และมีความสำคัญอย่างยิ่งในระบบนิเวศ ถือได้ว่าเป็นสิ่งมีชีวิตพื้นฐานที่สร้างความมั่นคงให้กับดิน น้ำ เป็นฐานในการพัฒนาด้านการเกษตร ที่จะพัฒนาประเทศชาติต่อไปค่ะ ชาวบ้านในบริเวณใกล้ๆ พอรู้ว่ามีคนมาถามหาแหล่งที่พบกิ้งกือ ก็พากันมาให้ข้อมูลกันเต็มที่ แต่ดูเหมือนว่าจะไม่มีใครชอบให้กิ้งกือมาชุมนุมกันเป็นพันเป็นหมื่นตัว อยู่ในบริเวณนี้สักเท่าไหร่
ไม่ค่อยชอบนะจริงๆมันค่อนข้าง ไม่ชอบตรงไหนไม่ชอบตรงขามันหรือไงหรือว่าหรือว่ามันยังไงที่ว่าไม่ชอบ ขามันเป็นแบบนี้หรือว่าหรือว่า
มัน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 เยอะนะถ้าเห็นมัน
ขยะขยง
คือถ้าเห็นตัวสองตัวไม่เป็นไร
ไม่ชอบ มันเป็นไร
พอดร.สมศักดิ์ได้ยินคุณลุงพูดแบบนี้ จึงรีบแนะนำให้คุณลุงเข้าใจถึงประโยชน์ของกิ้งกือ
คุณลุงดูเนี่ย เวลานั้นแล้วมันจะกินกินขนุนเนี่ยนะหรือกินอาหารมันจะถ่ายมาเป็นเม็ดอย่างเงี้ย คุณลุงลองเม็ดเนี่ยไปเก็บเก็บเก็บนะแล้วก็ ทำไอเนี่ยมันจะมีสารถ้าเกิดปลูกต้นไม้เนี่ยเอาไปใส่เป็นปุ๋ยได้เลย เนี่ยเหมือนเม็ดปุ๋ยที่เราซื้อมาเงี้ย
นี่คือความสำคัญของกิ้งกือที่ไม่เคยมีใครสนใจ แต่ดร.สมศักดิ์กำลังเริ่มศึกษามูลกิ้งกืออย่างจริงจัง เพื่อนำมาใช้ให้เป็นประโยชน์กับประชาชน
เนี่ยเป็นปุ๋ยเลยเนี่ยเพราะว่ามีสาร เอ็น พี เค อะไรเหมือนกับปุ๋ยที่เราซื้อปุ๋ยมาจากตลาดเลยผมมีสูตรผสมอยู่ นะฮะถ้าเราเอาใบไม้หมักแล้วก็ใช้สูตรใช้ดินใช้ มีอะไรบางอย่างนะใส่เข้าไปแร่ธาตุจะดีกว่านี้แต่อันเนี้ยใช้ได้เลย ว่าไปแล้วเนี่ยตรงเนี้ย นี่คือปุ๋ยปุ๋ยอินทรีย์เลยเนี่ย ปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยกิ้งกือ ผมอยากได้นะไง
จากความเชื่อเดิมๆที่ว่ามีกิ้งกือกัดคนตายนั้น ดร.สมศักดิ์กับชมรมคนรักกิ้งกือก็ทำให้เห็นแล้วว่า กิ้งกือไม่ได้กัดคนตายจริง
ไม่มันกัดเราไม่เข้าแล้วเขาปากก็เป็นแบบกัดของอ่อนๆนิ่มๆ เพราะนั้นไม่ต้องกลัวกิ้งกือกัดคนตายนะตัวใหญ่ขนาดไหนก็ไม่กัดตาย
แม้ว่าในวันที่ดร.สมศักดิ์และทีมงานเดินทางมาถึงแก่งกระเบา การระบาดของกิ้งกือได้ลดลงไปมากแล้ว สาเหตุหนึ่งก็เป็นเพราะว่าชาวบ้านช่วยกันตักกิ้งกือไปทิ้งแม่น้ำโขงซะหลายถัง แต่ภาพที่ได้มาเห็นก็ทำให้ทุกคนในทีมรู้สึกตื่นเต้น และตั้งคำถามตามมามากมาย ซึ่งคำถามเหล่านั้นจะถูกนำไปค้นหาคำตอบในแนวทางของวิทยาศาสตร์ เพื่อกลับมาตอบคำถามให้ประชาชนมีความเข้าใจมากขึ้น ซึ่งก็เป็นหน้าที่สำคัญของนักวิทยาศาสตร์ ที่จะช่วยให้สังคมมีการเรียนรู้มากขึ้น สิ่งที่ดร.สมศักดิ์ต้องการคงไม่ได้มีอะไรมากไปกว่า การให้นิสิตนำความรู้ที่ได้ไปพัฒนาประเทศ และเร่งศึกษางานวิจัยปุ๋ยธรรมชาติจากมูลกิ้งกือ ที่จะร่วมมือกันระหว่างทีมวิจัยกิ้งกือ และผู้เชี่ยวชาญด้านปุ๋ยอินทรีย์ให้สำเร็จ เพื่อจะลดการนำเข้าปุ๋ยจากต่างประเทศ และลดการใช้ปุ๋ยเคมี ในวันที่โลกกำลังสูญเสียความสมดุลอย่างหนัก สิ่งมีชีวิตเล็กๆเช่นกิ้งกือที่มีอยู่ในประเทศไทยเป็นจำนวนมาก อาจมีส่วนในการช่วยเหลือโลกให้กลับคืนมาสู่ความสมดุลเช่นเดิม แต่ถ้าเราไม่มีคนอย่างดอกเตอร์สมศักดิ์ กิ้งกือก็อาจยังเป็นเพียงสิ่งมีชีวิตที่ไร้ค่า น่าเกลียด น่ากลัวต่อไป
สวัสดีค่ะ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ แล้วก็ท่านสื่อมวลชนนะคะ บรรยากาศกำลังคลึกครื้นนะคะ เพราะว่ามีนางแบบกิ้งกืออยู่ข้างหลังนะคะ กำลังเอากิ้งกือชนิดใหม่ของโลกของเรามาไต่นะคะ ค่ะ นะคะ ก็วันนี้นะคะพวกเรารู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่กิ้งกือนะคะ สัตว์ที่น่าขยะแขยงและน่ารังเกียจนะคะ วันนี้นะคะเขาได้มานะคะ อวดโฉมนะคะ แล้วก็อวดศักยภาพของความเป็นหนึ่งในทรัพยากรธรรมชาติในประเทศไทยนะคะ วันนี้นะคะเป็นวันที่ดิฉันเห็นกิ้งกือนะคะ สวยที่สุดในชีวิตเลยค่ะ ทั้งฉากหลังนะคะ ทั้งตัวจริงๆนะคะ แล้วก็จากโปสเตอร์ข้างหน้านี้นะคะ แต่ก่อนนะคะ กิ้งกือเนี่ยนะคะ เห็นไม่ได้นะคะ เห็นไม่ได้นะคะ จะต้องกำจัดออกจากบ้านเรือนนะคะ นะคะ แต่นะคะ คือตอนนั้นเรายังไม่รู้นะคะว่ากิ้งกือของเราเนี่ยมีประโยชน์อย่างไรนะคะ พอมาวันนี้นะคะ เรานะคะจะเปิดเผยนะคะ ทุกซอกทุกมุมของกิ้งกือนะคะ ให้ท่านนะคะได้สัมผัสอย่างใกล้ชิดนะคะ วันนี้นะคะเรามีกิ้งกือชนิดใหม่ของโลกนะคะ มานำเสนอให้ท่าน นะคะได้นะคะรับชมนะคะ รับทราบศักยภาพของกิ้งกือไทยนะคะ ทั้ง สิบสอง ชนิดนะคะ วันนี้เราเอามาหมดเลยนะคะ แล้วก็นะคะยังมีนะคะ กิ้งกือสายพันธุ์ยักษ์นะคะ ที่เรานะคะได้ไปนำมาจากจังหวัดชัยภูมินะคะ เราก็ได้นำมานะคะ ให้ท่านชมที่นี้ด้วยเป็นกิ้งกือขนาดใหญ่จริงๆนะคะ เราคาดว่าเป็นขนาดที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลยทีเดียวนะคะ ข้างหลังห้องนะคะ เราก็ยังมีนะคะ กิ้งกือกระสุน นะคะ กิ้งกือกระสุนนะคะ กิ้งกือเอ่อกิ้งกือ กิ้งกือแบนนะคะ กิ้งกือแบน แล้ววันนี้นะคะเราก็ยังมีกิ้งกือมังกรสีชมพูนะคะ ที่ติดอันดับหนึ่งในสิบสิ่งมีชีวิตชนิดใหม่ของโลกนะคะ เราก็นำมาให้ท่านได้ชมตัวเป็นๆนะคะ อยู่ด้านหน้านะคะ ด้านหน้านะคะ แล้วก็ด้านหลังก็มีนะคะ กิ้งกือมังกรสีชมพูชนิดใหม่ของโลกนะคะ เป็นการประกาศนะคะ อันดับสิ่งมีสิบสุดยอดสิ่งมีชีวิตชนิดใหม่ของโลกนะคะ เอ่อเมื่อเอ่อเป็นการประกาศเมื่อปีที่ผ่านมานี้เองนะคะนะคะ กิ้งกือมังกรสีชมพูนะคะ